สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับก็อยู่ในรายวิชาของโปรแกรมนำเสนอนะครับ ในรายวิชาของคุณครูอานนท์นะครับคุณชูนะครับสำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นใบงานในเรื่องของการเกี่ยวกับการใส่สีพื้นหลังแล้วก็รูปภาพนะครับใน PowerPoint ซึ่งมีขั้นตอนง่ายๆนะแค่ 2 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกเลยคือการใส่สีพื้นหลังนะครับ ไปที่พื้นหลังของสไลด์เป็นพื้นสีขาวๆตรงนี้นะครับ คลิกขวาเลือกที่จัดรูปแบบพื้นหลังนะครับ ไปที่เติมสีแบบทึบ นักเรียนตรงนี้จะมีเครื่องมือนะครับ เรียกว่าสี แล้วก็กดคลิกไปที่สีเพิ่มเติมหรือสีเติมนะครับ แล้วก็เลือกสีที่นักเรียนต้องการ อย่างสมมุติว่าถ้าครูเลือกสีเหลืองนะครับ พื้นหลังของสไลด์ก็จะเป็นสีเหลืองตามที่เราต้องการนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการเติมรูปภาพหรือพื้นผิวนะครับนักเรียนสามารถเลือกรูปภาพหรือพื้นผิวที่นักเรียนต้องการนะครับ เลือกจาก Insert ภายในเครื่องคอมของเรา หรือว่านักเรียนจะไปโหลดมาจากแหล่งต่างๆ ที่ใน Google ก็ได้เนาะนะครับ อันดับแรกคลิกที่ เติมรูปภาพหรือพื้นผิว เลือกเครื่องมือ Insert นะครับ จากไฟล์เรียกดูนะครับ ไปเลือกพื้นหลังในโฟลเดอร์ที่เราได้จัดเตรียมไว้แล้วเนาะ อย่างของครูเลือกเป็นพื้นหลังสีฟ้าตัวนี้นะ กราฟิกตัวนี้นะครับ เลือกแล้วจากนั้นคลิกแทรกนะครับ เห็นไหมนักเรียนเห็นพื้นหลังแล้วเนาะ เมื่อนักเรียนนะครับ เลือกพื้นหลังที่ต้องการเสร็จแล้ว ให้เรียนคลิกเลือกที่นำไปใช้ทั้งหมดนะครับ หรือตั้งค่าเป็นพื้นหลัง ถ้านำไปใช้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ นักเรียนมีกี่เฟรมของพื้นที่ของสไลด์เนี่ยนะครับ ด้านข้างตรงนี้ถ้าเรียนทำ10 หน้า มันก็จะนำไปใช้ทั้งหมด10 หน้า โดยที่นักเรียนไม่ต้องมาเปลี่ยนทีละหน้า แต่ถ้า ตั้งค่าพื้นหลังใหม่ตรงนี้นะครับ ก็คือการที่รีกลับไปเป็นพื้นหลังสีขาวๆแบบนี้นะครับ โอเค ถ้าตรงไหนไม่เข้าใจหลังจากที่ดูวิดีโอแล้วเรายังสามารถแชทมาในไลน์กลุ่มรายวิชาของครูนี้ได้เลยนะ ถ้าตรงไหนอยากจะให้ครูเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ฝากเรื่องของงานเก่าด้วยนะครับ งานเก่าที่ผ่านมาเนาะ ไม่ว่าจะส่งผ่านลิงก์หรือถ่ายลงในอัลบั้มนะครับ ก็ให้ทำเหมือนเดิม อย่างวันนี้เนี่ยก็เป็นใบงานที่เราสามารถที่จะนำข้อความลงในใบงานครูได้เลย แล้วก็แคปภาพหน้าจอส่งในอัลบั้มเลยนะสำหรับวันนี้ครูก็ลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคาบหน้านะครับ สวัสดีนะครับ